สวัสดีครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่คือผลงานของแม่พันธุ์สองสายของเรานะครับ ซึ่งลูกหมูนี่เป็นพันธุ์สามสายโดยแท้จริงเนี่ยนะครับ นั่นก็คือนำพ่อดูร็อกมาเป็นพ่อพันธุ์ แล้วก็ แม่พันธุ์ก็คือ แม่ลาดไว้บวกแลนเลดนะครับเป็นสองสาย ผลงานของเขาก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีสะโพกผายออกมาตัวกลมๆอ้วนๆนะครับหน้าสั้นๆ นี่คือลักษณะของลูกหมูสามสายครับ เรามีพร้อมจำหน่ายนะครับ ใครที่สนใจลูกหมูรุ่นนี้นะครับ เรามีพร้อมที่จะให้กับเกษตรกรทุกท่านด้วย ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หก หก ครับ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หก หก พร้อมบริการส่งถึงที่ นะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ทีมงานของเรากันแล้วกันนะครับ